น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่ม อาหารที่เป็นของฝากอันดับต้นๆ ที่ใครไปเหนือต้องหาซื้อกลับมาฝากทุกที พริกหนุ่มคือชื่อพันธุ์ของพริก ตัวพริกจะยาวใหญ่กว่าพริกชี้ฟ้า สีเขียว รสชาติไม่เผ็ดมาก เผ็ดกว่าพริกหยวกนิดหน่อย น้ำพริกหนุ่มรับประทานกับผักพื้นบ้านต่างๆ กับแคบหมู ไก่ย่าง ปลาย่างก็ได้ สำหรับวันนี้จะทำทานร่วมกับปลานิลเผา ซึ่งจะได้โปรตีนจากเนื้อปลา รสชาติชวนชิมมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นเรามาทำน้ำพริกหนุ่มกันก่อน เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากเลย หาได้ง่าย มีพริกหนุ่ม หอมแดง กระเทียม เกลือ ปรุงรสด้วยน้ำปลา แค่นี้เองค่ะ เราเอาพริก กระเทียม หอมแดง มาย่างไฟให้หอม แต่อย่าลืมล้างทำความสะอาดพริกก่อนเอามาย่างนะคะ เคล็ดลับของการย่าง ถ้าใช้เตาถ่านจะมีกลิ่นหอมกว่าไปย่างบนเตาแก๊ส พอย่างได้ที่ก็เอาไปแกะเปลือกออก สำหรับพริกเมื่อสุกเราจะลอกในส่วนที่ไม่ไหม้ดำๆเอาออก ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดให้เอาไส้พริกออกบ้างก็จะลดความเผ็ดลง เมื่อทุกอย่างได้ที่หมดแล้ว เรามาโขลกน้ำพริกหนุ่มกันค่ะ โดยนำกระเทียมมาโขลกให้ละเอียด ตามด้วยหอมแดง โขลกให้เข้ากัน หลังจากนั้นเอาพริกหนุ่มที่เผาแล้ว หั่นใส่ลงไปในครก เพื่อสะดวกในการตำ เมื่อตำได้ที่แล้วปรุงรสด้วยเกลือ สุดท้ายก็ใส่น้ำปลาเพื่อเพิ่มรสชาติ คนให้เข้ากัน ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ในส่วนของปลานิลเผาจะมีส่วนประกอบของเครื่องปรุงไม่มาก โดยเริ่มจากหาปลานิลตัวโตหน่อย ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบโหระพา และเกลือป่นหยาบ ต่อไปเราจะไปทำปลาเผากัน โดยนำปลานิลที่ล้างทำความสะอาดแล้ว ผ่าเอาเครื่องในออก มายัดไส้ด้วยสมุนไพรที่เตรียมไว้แล้ว แค่นี้ปลาเผาก็หอมไม่มีกลิ่นคาวปลาแล้วค่ะ เอาเกลือมาพอกตัวปลาให้ทั่วๆ เคล็ดลับอย่างหนึ่ง ควรพอกเกลือย้อนเกล็ดปลา เกลือก็จะเข้าถึงเนื้อปลา นำปลาไปย่างบนเตาทำไฟอ่อนๆ ย่างข้างละประมาณ สิบห้า นาทีจนปลาสุก เกลือเกาะตัวปลาเป็นสีขาว น้ำหนักปลาลดลง ก็ยกจากเตาพร้อมเสิร์ฟกับน้ำพริกหนุ่มได้แล้วค่ะ นอกจากนี้ควรมีผักสดรับประทานเป็นผักเคียงด้วย ก็จะดี เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวและอาหารเหนืออย่างอื่นๆ ทำขึ้นเป็นสำหรับขันโตกก็ได้
ค่ะน้ำพริกหนุ่มปลานิลเผานะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายหากินได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเชียงใหม่จะเห็นได้ ว่าตามท้องตลาดสดเนี่ยมีน้ำพริกหนุ่มขายนะคะ น้ำพริกหนุ่มตัวชูโรงก็คือตัวพริกหนุ่มเอง พริกหนุ่มก็คือเป็นชื่อสายพันธุ์ของพริกชนิดหนึ่งนะคะ สารอาหารที่สำคัญในพริกหนุ่มก็หนีไม่พ้นแคปไซซิน ซึ่งพบมากอยู่ในพริกทั่วไป แคปไซซินเนี่ยเป็นสารสำคัญที่มีบทบาทในการต้านอนุมูลอิสระ ดักจับสารพิษ ป้องกันยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งได้ดี แล้วก็สามารถช่วยลดเบาหวานได้นะคะ ในผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ข้อมูลนี้ยืนยันได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ส่วนของเอ่อหอมหรือกระเทียมซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในน้ำพริกหนุ่มนี้ ก็จะมีสารออร์แกโนซัลเฟอร์ ซึ่งสารตัวนี้บทบาทสำคัญก็คือสามารถกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์กำจัดสารพิษในร่างกายได้นะคะ แล้วก็ พริกนอกจากจะมีสารประกอบของแคปไซซิน สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ พริกเองยังมีใยอาหาร ซึ่งใยอาหารเนี่ยมีบทบาทในการ ดักจับสารพิษในลำไส้ แล้วก็ ทำให้การขับถ่ายเนี่ยเป็นไปด้วยดีได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญการรับประทานน้ำพริกก็ต้องคู่กับผักสดหรือผักต้ม ผักลวกต่างๆนะคะ มาผสมผสานเหล่านี้ช่วยส่งเสริมทำให้เมนูน้ำพริกหนุ่มเนี่ย มีประโยชน์มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น แล้วยิ่งรับประทานกับปลานิลเผา อาจจะเป็นปลาชนิดอื่นๆก็ได้ แต่ปลานิลเผาเป็นปลาพื้นเมืองที่นิยมนำมารับประทานกับน้ำพริกนะคะ โปรตีนที่อยู่ในเนื้อปลาเป็นโปรตีนที่ดี สามารถย่อยได้ง่ายเมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว แล้วก็ดูดซึมได้ดีนะคะ ก็จะมีประโยชน์สำหรับ บุคคลทั่วๆไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลสูงอายุนะคะ ก็จะย่อยได้ง่ายค่ะ ต่อไปเรามาดูคุณค่าทางโภชนาการ ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคของเมนูน้ำพริกหนุ่มปลานิลเผานี้กันค่ะ ประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งหน่วยบริโภคของเมนูน้ำพริกหนุ่มปลานิลเผานี้ โปรตีนหลักๆก็จะได้จากเนื้อปลานิลเผา นะคะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระ สารกำจัดสารพิษ สารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จะอยู่ในถ้วยของน้ำพริกหนุ่มเองนะคะ ก็จะให้ทั้งเบต้าแคโรทีน ให้ทั้งแคปไซซิน ให้ออร์แกโนซัลเฟอร์ที่ได้จากหอม หรือว่ากระเทียมนะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มากยิ่งขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับประทานคู่กับผักสด หรือว่าผักลวกผักต้มนะคะ ก็จะทำให้ได้รับสารต่างๆที่มีประโยชน์มากมาย แนะนำอย่างยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุค่ะ เพราะว่าเมนูนี้รับประทานได้ดีย่อยได้ง่ายค่ะ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างยิ่งค่ะ
น้ำพริกหนุ่มเป็นน้ำพริกที่รสชาติจะไม่เผ็ด ทำไม่ยุ่งยาก เป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของทางภาคเหนือ สามารถทำรับประทานเองได้ง่ายๆในวันว่างๆค่ะ